สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Toilet Legacy Defense นะครับ วันนี้อัปเดต patch ใหม่ด้วย นี่เลยมีกล่องมาใหม่ กล่องอะไรอ่านชื่อกล่องก็ไม่ได้ทำไมอ่านชื่อกล่องก็ไม่ได้ มีพวกแนวซอมบี้ปะ คือซอมบี้ อันนี้คือซอมบี้เป็นซอมบี้ของสปีกเกอร์แมนเหรอ มีด้วยเหรอ โอ้โห มีคนเปิดได้แล้ว3ตัว ไม่รู้ว่าจะเก่งไหม cooldown 0.5 damage 700พี่ว่าเฉยๆมากเลยนะ ตัวนี้คือตัวนี้แบบ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็นตัวธรรมดาเนาะตัวธรรมดาแต่ที่น่าสนใจคือนี่เลยพี่ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วอยู่ไหนนี่ครับ Upgraded Dragon Mega Drill กาย <laughs> ชื่อก็คือง่ายๆชื่อดิวดากอนแหละไม่ต้องแบบว่าพูดให้งงเนาะคือเป็นดิวดากอนนะน่าจะติดบอร์ดเอเลนนะครับก็คือเอเลนของแบบนี้เล่นไม่ยากนะใครอยากเล่นก็ลองมาดูนะเดี๋ยวไปเล่นในเกมดีกว่าว่าดิวมังกรแบบนี้มันจะเป็นยังไงมันจะตึงเหมือนแบบ Toilet Tower Defense ไหมปะ โอเคครับมาใน map เรียบร้อยแล้วเล่นในเอเลนเลย เดี๋ยวเรามาวางดีกว่าดิวดากอนดิวดากอนดิวดากอนจะเป็นยังไง ปึ๊บ โมเดลก็เป็นแบบว่าโอ้โห ตัวแบบว่ายืนตัวใหญ่กว่านะให้ดูเทียบเลยใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่าพวกแบบสามไททันนะสามไททันอาหารเสือข้างหลังเห็นปะใช่ไหม โอเควางมาเลยดิวดากอนตรงนี้ปึ๊บอ้าววางไม่ได้ เมื่อกี้เห็นสีอยู่ โอเค วางแล้ว โมเดลมันออกมาพอวางแล้วเหมือนขามันยื่นไปข้างหลังใช่ไหมครับทุกคนดูดิเห็นป่ะตอนแรกขามันตรงนะ พอวางเสร็จขามันเหมือนว่า ไปด้านหลังนะ แล้วก็ มันออกแนวคล้ายๆแบบตัวบินอ่ะเป็นผีเสื้อป่ะ คือแบบมันไม่ค่อยแบบ ปีกพี่ว่าปีกมันกระพือเกินไปอ่ะเห็นปะมันแบบ พี่ว่าปีกมันไม่ควรกระพืออ่ะ ทุกคนงงไหม โมเดลมันปีกไม่ควรกระพือ ควรปีกแบบอาจจะแบบค่อยๆกระพือนานๆทีอะไรเงี้ยอันนี้มันออกแนวแบบเป็นตัวแนวแบบผีเสื้อค้างคาว แบบเป็นแนวแบบบินๆไปหน่อยอ่ะมันไม่ค่อยเท่นะ แต่จริงๆมันเท่นะแต่พี่รู้สึกว่าแอนิเมชันตรงปีกมันแบบ ฟุ้งฟิ้งไปหน่อยคือแบบมันแบบพัดเนี่ย จนกลายแบบเป็นว่าเหมือนเป็นแบบ แมลงผีอะไรเงี้ยโอเค โมเดลก็ใช้ได้นะครับผมก่อนไปอัปเกรดพี่ขอพูดก่อนโมเดลเนี่ยพี่ไปเจอผู้แบบว่าช่วยในการพัฒนาแบบ ตอนแรกพี่คิดว่าเขาเป็นฝรั่งนะเขาเป็นคนไทยแล้วเขาบอกเลยว่าเขาเป็นคนปรับแอนิเมชันต่างๆในเกมเนี้ยของพวกไททันของตัวต่างๆเนี่ยหรืออย่างดิวมังกรเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งในทีมงานที่ช่วยทำนะครับเก่งมากเลยคนไทยเป็นคนเดียวด้วยนะของ map Toilet Legacy นะครับผม ก็อย่าลืมไปชมเขานะ โอเค เขาบอกว่าเขาแบบไม่ค่อยชอบโมเดลของดิวมังกรเนาะแต่พี่ว่ามันก็โอเคได้อยู่แต่คือถ้าปีกเนี่ยไม่พัดอย่างนี้หน่อยแล้วก็ขาไม่ไปข้างหลังนะพี่ว่าแล้วยืนอ่ะยืนแบบ ยืนเก๊กๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเท่กว่านี้นะปีกอาจจะลดขนาดนิดนึงประมาณนี้นะ โอเคมาอัปเกรดดู damage ก่อน 1,200 อัปเกรดเป็น 2,500 โอ้ระยะเพิ่มเป็น20โคตรไกลปึ๊บ เป็นงานระยะค่อนไกลดู การโจมตีเป็นในการตวัดนะ cooldown 1วิแต่รู้สึกว่าทำไมมันตวัดไวจังอันนี้พี่เล่นแบบไม่ได้ speed ด้วยนะ ตบตุ๊บตบทีละ 2,500 นะ โอเคเราอัปเกรดไปเลยดีกว่าเนาะอัปเกรดปุ๊บ damage เพิ่ม 1,500 เนาะ cooldown ลด เฮ้ยอัปเกรด 3,000 เองเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ อัปเกรด 3,000 เองเหรอ bug หรือเปล่า ทำไมอัปเกรดมาเป็นเลเวล3ใช้เงินแค่ 3,000 ถูกมากเลย โอเคแต่พออัปเกรดเลเวล4เนี่ยไป3ไป4เนี่ย ระยะลดนะ ระยะลดลงนะ cooldown ลดลง damage เพิ่มแต่ระยะสั้นลงอ่ะระยะจากวงเนี้ยที่กว้างๆจะสั้นลงนะดูดิ ไป 20,000 ปึ๊บหดมาเท่าตอนเลเวล1โอเค แต่4ไป5เนี่ย ใช้ เงินค่อนข้างเยอะนะ 60,000 โอ้มีพอดีด้วยแล้ว damage เพิ่มเกือบเท่าตัวนะ โอเคปึ๊บ แต่ระยะยังสั้นเท่าเดิมนะตบเหมือนเดิม ตบ พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ max และ damage ตันอยู่ที่ 10,000 นะครับ cooldown 0.7 พี่ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่รู้สึกว่าอย่างพวก3ไททันน่ะยังเท่กว่านะมาดู damage ของ skill นี้ดีกว่า skill นี้ จะทำอะไรได้ทุกคนรอดูว่าตึงๆwave นี้ดีกว่า โอเค เพราะมันต้องกดใกล้ๆใช่ไหมมันตายก่อนอ่ะ มันตายก่อนแบบขอแบบเยอะๆได้ไหม skill มันจะแบบดูดีว่าทำอะไรได้ไปเลยปุ๊บ เฮ้ย งน ดู ปึ๊บเป็นไง พ่นไฟครับผม พ่นไฟใส่ครับ ถุยน้ำลายใส่เป็นไฟโคตรเท่เลยเมื่อกี้พ่นไฟใส่โอ้โหสุดจัดสุดจัด วางดิอีกตัวหนึ่ง วางไปเลย วางได้กี่ตัว ตัวเดียวเหรอ ไม่ได้ตัวเดียวดิ เอาดิวดากอนวางได้ตัวเดียว <laughs> ดิวดากอนวางได้ตัวอันนี้ยังไม่ได้ buff ยังไม่ได้เอาไป rebuff เนี่ย 0.1 พี่ว่าถ้าทำ buff 0.1 อาจจะตึงจัดเลย โอเคชอบพ่นไฟอ่ะชอบพ่นไฟทุกคนว่าเป็นไงถ้าพ่นไฟมัน ตึงปะ มาพ่นไฟ ไปเลยน้อง กูดาว40 วิเป็นไง นี่ <laughs> พ่นรัวๆฟูดแต่ระยะมันสั้นไปอ่ะ ขอติเลยอ่ะตัวนี้คือ เป็นระดับ supreme ด้วยนะเก่งกว่ากอลลี่อีกนะ แต่ระยะ14เนี่ยสั้นไป สั้นไปจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูพี่ พี่ลองใน24พี่ว่ายังน้อย24เนี่ย ยังไม่ตันด้วยนะ สวยๆกำลังสวยๆเลย14สั้นไปครับพี่ว่าทำมาหากินยากมาก อุ้ย14สั้นไป เผาไว้ เผาไว้ เฮ้ยกดไม่โดนนะทำไมไม่เผาอ่ะ เฮ้ยเพื่อนอ้าวบัก <laughs> มันบักอ่ะมันไม่โจมตีอ่ะ เอาดิวดากอนพี่ไม่โจมตีอ่ะทุกคน ดูดิ พี่โดนอ่ะ พี่โดนเล่นแล้วอ่ะ มันไม่โจมตีอะขายอ่ะขายได้ <laughs> โคตรเกลียดเฮ้ยดิวบักดิวบัก ดิวพี่บัก ทำไมทำกันอย่างนี้โอเคพ่นไฟหน่อยบักอ่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าดิวบัก ดิวไม่โจมตี เกิดอาการบัก อีกแล้ว โอเค ดูไฟ ทำไมอ่ะทำไมไม่สามารถกดได้ตอนเนี้ย อ่ะ คือทำไมกดไม่ได้อ่ะ เอ้า โอ้โหบั๊กอีกแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> กดไม่ได้ก็ไม่กด ดูดิ โอเค มันเป็นอะไรอ่ะ เหมือนมันยังมีบั๊กอยู่นะ <laughs> ดูมันตลกว่ะ ดูท่ามันดิ ฉันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้โอเคเกต พี่รู้สึกว่ามันตัวยังคอนบั๊กอยู่เลยนะ แบบเนี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะดิวดากอนจาก EndLess Mode ตัวคอไม่น่าแพงพี่ว่าเพราะว่าแบบนี้คนค่อนข้างเล่นน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองเล่นตัวใหม่ๆบ้างดีกว่าที่ออกมาว่ามีตัวไหนเจ๋งๆบ้างใช่ไหมตัวดิวที่อยู่ในตู้สุ่มก็เจ๋งๆเนาะ โอเคคลิปนี้ไปละไว้แค่นี้ให้ดู status กับดูหน้าตาของพี่ดิวดากอนนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย